มันมีหลายขวดนะครับเลือกดูนะครับ ไม่ใช่มีแค่ขวดเดียวจะเป็นขวดเดียวนะครับล้วงข้างในครับ
ต่อคิวเลยครับต่อคิวเลย
ไม่มีอะไรแน่นอน
พี่แต่กระเถิบได้เลยนะครับ
พี่ครับต่อแถวเลยครับพี่ ต่อแถวเป็นแถวพี่จะต่อแถวไหมครับพี่
ต่อแถวเข้ามาเลยนะครับ อ้าวง่ายๆคนต่อไปเลยครับลุ้นเกม
เข้าไปเลยครับล้วงเลย
ทางเข้าด้านนี้นะครับชมบูธทุกบูธก่อนแล้วเข้าทางด้านนกปากห่างกับเอราวัณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก ไลฟ์สด ทุกคนนะครับ ช่วงเวลานี้เนาะเดี๋ยวผมจะพามาดูใน
เล่นง่ายๆครับ
บริเวณในงานของปุ๋ยนกปากห่างนะครับณสนามกีฬาบ้านกรอทอตำบลแม่จันเนาะ
ต่อคิวเข้ามาเลยพี่ต่อคิวเลยครับ
เป็นการเลี้ยงขอบคุณลูกไล่นะครับของปุ๋ยนกปากห่างนะครับ
มีคำว่าได้นะครับ
ร่วมด้วยกับ
ท่านอาจจะได้เสื้ออาจจะได้หมวกอาจจะได้ย่ามแล้วแต่เราจะให้
ทางโตโยต้าเมืองตากนะครับ
ง่ายๆครับไม่นานไม่นานเนาะ
ก่อนที่จะน้องจะขึ้นเวทีเนาะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวทุกคนที่ได้ใบปลิวนกปากห่างกับเอราวัณนะครับ
พามาดูรอบๆบริเวณงานว่า
ขอเก็บไว้หน่อยนะครับอาจจะมีเล่นเกม
ปุ๋ยนกปากห่าง
ขณะคอนเสิร์ตเนาะ
มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทางศูนย์โตโยต้า มีอะไรบ้างนะครับ ถือเป็นการแวะเวียน มามอบชิงโชคให้กับลูกค้าโตโยต้า ด้วยนะครับ
เชิญเลยนะครับ ทางนกปากห่างนะครับเกมไม่ยากนะครับอาจจะได้เสื้อใส่กลับบ้านฟรีๆกันเลย อ้าวเกมง่ายๆ
ตรงที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นบูธของ โตโยต้านะครับที่ร่วมกับปุ๋ยนกปากห่างเนาะ
ถ้าใครไม่อยากล้วง ก็รับปุ๋ยไปอย่างเดียว โอ้โหเสื้อออกดีจัง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเสื้อจะหมดนะครับมี100 ตัว พอเสื้อหมดก็จะเป็นพวกหมวกนะครับย่ามนะครับ ต่อคิวเลยนะครับต่อคิวเลย
แจกเครื่องใช้ไฟฟ้า5อย่าง แต่ว่าเขาจะต้องจับรางวัล ถ้ามันบนเวทีเขาเรียก 9 2 3 4 พี่ขึ้นไปรับเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะ ค่ะ แล้วก็ใบเล็กเนี่ยเขาจะลุ้นหวย2งวด
ทางเข้าด้านนี้นะพี่
วันที่ 2กับวันที่
เดินตรงไปนะครับแล้วก็ไปเลี้ยวขวาเข้าทางนู้นนะครับ
16 ตัวเลขเดียวกัน ถ้า3ตัวบนออก 2 3 4 ปุ๊บ
เดินตรงไปไม่ต้องย้อนกลับนะครับ
มาชมทางบูธเอราวัณด้วยนะครับ
พี่ได้ 500 บาท 2 งวด นะคะ
ทางเข้างานทางด้าน
เครื่องใช้ไฟฟ้านะพี่บนเวทีนะ
นะครับ
ถ้าเขาเรียกแล้วพี่ไปนะเก็บใบลอตเตอรี่ไว้ให้ดี
ทางเข้างานทางด้านเอราวัณกับนกปากห่างนะครับ
นะถ้าเขาเรียก
อย่าเข้าทางลัดนะครับ
9 2 4 7พี่ขึ้นไปรับรางวัลเลยนะคะฟรีนะคะ
อย่าเข้าทางลัดนะครับ เอาพี่มาเล่นเกมก่อนอย่าไปทางโน้น
พี่ได้หรือยังคะสวัสดีค่ะได้แล้วนะคะ
ได้ละ
ไม่ต้องกลัวครับเข้าทางนี้แล้วก็ไปเชิญรับประทานอาหารต่อได้นะครับ
ตรงนี้เป็นบูธของปุ๋ยนกปากห่างนะครับ
อย่าเข้าทางลัดนะครับทำตามระเบียบตามคอนเสิร์ตนิดนึงนะครับ
นะครับเดินเข้าทางนี้นะ
เดี๋ยวเขาจะมีการ์ดคอย ดูนะครับ
เดินเข้าเป็นระเบียบทางด้านนี้ด้านเดียวนะอย่ามุดรั้วนะ
การ์ดที่นี่ดุด้วยนะสอน
ดูครับไม่ได้ฉีดยา คุณพี่เล่นเกมกับน้องปางห่างก่อนครับ
อ้าวใครยังไม่เล่นครับยกมือหน่อย ต่อคิวทางด้านนี้ครับมีแถวเดียว
ไอ้น้อง เล่นเกมเสร็จเดินไปทางโน้นเลยครับไปทางโน้นเลยครับออกทางโน้นเลย
มาออกทางนี้เลยครับเข้าทางด้านเอราวัณนะครับทางเข้างานนะครับแล้วก็ไปเชิญรับประทานอาหารข้างในนะครับ หรือยังไม่เข้าก็ชมบูธโตโยต้านิสสันคูโบต้าได้เลยนะครับ
เจ็บนานเท่าใดใจยังไม่จาง
เกมง่ายๆครับแม่
โบ๊ท ให้เขา โบ๊ทให้เขาออกทางโน้นเลยครับพอได้ออกทางโน้นเลยออกโน้นเลย
เมื่อกี้ไม่มีคนเลย <laughs> ตอนนี้ต่อคิวนิดนึงเนาะ อ้าวเร็วครับไม่ช้าครับ ล้วงปั๊บรับเลย
ล้วงปั๊บรับเลย
ทางด้านเอราวัณก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเอราวัณเอราเพอร์ นะครับ เชิญได้นะครับมีปัญหาเรื่อง หญ้าไม่ตาย มาถามได้นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาด้วยนะฮะทางด้านเอราวัณ
ถูกต้อง
นะลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมายังไม่ได้เข้าบูธไหนนะครับก็
อันนี้ก็จะเป็นบูธของนิสสันนะครับ
มารับน้ำที่บูธนิสสันนะแล้วก็เยี่ยมชมรถสินค้าตัวใหม่ของเขาแล้วก็
คุณพี่ครับออกด้านขวามือด้านนี้นู่นเลยครับ
ถัดมานะครับ จะมาที่บูธของคูโบต้านะครับ
พี่เดินทางเลย
ด้านนู้นออกห่างจากเอราวัณนะครับทางเข้างาน
วันนี้บูธคูโบต้าของเราก็
โอเค
ได้
ทาง
พี่
นำสินค้ามาโชว์ก็จะเป็น
เดียวกันนะครับ
L50 เป็นบุ๊กเก๋นะครับ
ล้วงดีๆพี่
แต่จริงแล้วนะวันนี้เราตอนเช้าเรามีสาธิต M7
เอาปล่อยไป
M5702 นะเป็นแทรกเตอร์ตัวใหม่ของเรานะครับ
ไม่เป็นไร ไปรับรางวัลต่อ
อย่าแย่งกันเด้อต่อแถวเด้อ
มาลงทะเบียนกับเรานะเพื่อที่จะ
ชมเอราวัณต่อได้นะครับ ถ้าจะเข้างานก็เข้าทางด้านนี้นะครับ
รับหางบัตร
ทางโน้นไม่ใช่ทางเข้าเนาะ
ลงคนใช้ไฟฟ้านี้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวแจกทั้งหมดเลยแล้วก็กลับบ้าน
ไลฟ์สด
รถทุกเราเนี่ย
นะครับเนื่องจากวันนี้เรามาจัดบูธที่ แม่จันนะแม่จัน ขอเชิญลูกค้าทุกท่านนะที่อยู่ใน งานนี้นะที่ยังไม่ลงทะเบียนกับคูโบต้านะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับมาลงทะเบียน ที่บูธคูโบต้าเพื่อ รับหางบัตรนะถ้าได้รับบัตรแล้วก็จะได้
ตอนนี้นะครับ
ลุ้นรับของ
เริ่มทยอยกันเข้ามาเยอะแล้วเนาะ
ตรงนี้
ต่อแถวนะได้รางวัลกันทุกคนนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับต่อแถวเลย
ก็เลยเชิญเลย
ท่านใดที่รับหางบัตรจากโตโยต้าแล้ว
ท่านใดที่ยังไม่ได้
รับใบปลิวเสี่ยงโชคจากโตโยต้าแล้วก็เดินมาบูธปุ๋ยนกห่างต่อเลยนะครับวันนี้
ท่านใดเล่นเกมแล้วนะครับ มีตาประทับรถของเรานี่ รับรางวัลใหญ่ได้เนาะใครไม่มี
ครับไม่ได้
บริเวณด้านหน้านะครับจะมีบูธของ โตโยต้าเมืองตากนะครับ มาออกบูธกันนะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ
เล่นเกมแล้วออกซ้ายมือไปเลยนะครับพี่ออกซ้ายมือเลย
สำหรับรถคอกนะครับ
ออกทางเข้า
คุณพี่ออกด้านโน้นเลยนะครับด้านโน้นเลย
คอกเหล็กเสริมแหนบนะครับ เปลี่ยนเพลานะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ
ด้านโน้นเลย พี่ไม่ใช่
จ่ายเพียง 19,900 นะครับออกได้ทันทีนะครับ
อ๋อเขาอาจจะไปดู
แล้วก็จะมี
โอเค
ของปุ๋ยนก
เขาไปดูมา
ปากห่างนะครับแล้วก็ ศูนย์นิสสันนะครับเข้าร่วม
มีปัญหาเรื่องยานะครับฆ่าไม่ตายมีปัญหาการใช้ยาถามเอราวัณได้นะครับวันนี้มาถึงที่แล้ว
เดี๋ยวผมจะเข้าพาไปดูข้างในงานเนาะ เวทีน้องอนันต์
เพราะว่าเกมเราไม่มีการซ้ำอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับทุกคน เรามีตาประทับครับ เนาะ สบายใจได้
นี่นะครับ
เดี๋ยววันนี้เราชม
เป็นบูธของขุยนก
คอนเสิร์ตน้องนันนะครับ
ขอให้ถูกหวยครับผมขอบคุณครับผม
เนาะเพื่อนนกปากห่างนะครับรายการนกปากห่างเอราวัณ
โอ้โหชื่อดังอย่างเชียวเลย ที่นี่สานต่อกับศิลปินสาวประจำทีมงานนะครับ ครับก็จบไปครับสำหรับนักร้องชายสุดหล่อของเราครับผมน้องแนนเมืองโคราชครับ ในช่วงนี้ขอ เชิญทุกท่านมาพบกับนักร้อง
เดินเข้าไปด้านในเรามีข้าวโบราณเรามีขนมจีนนะครับขนมจีน
ครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในงานนะครับ
กับน้องกวางเมืองโคราชครับผม
เรามีทั้งขนมจีนนะครับขนมเส้นเลี้ยงนะครับ
ค่อยๆเลื้อยเข้ามานะครับค่อยๆมา
นี่นะนี่ก็ผู้จัดการใหญ่นะครับ
เอาได้หยิบเลย
ของขุยนกปากห่างนะครับ พี่คมสันมีอะไรพูดไหม
ได้เสื้อ
เดี๋ยวผมให้พี่คมสันพูดอะไรเลยสักหน่อยหนึ่ง
เดินมาเลยนะครับด้านนี้มีเกมเล่นฟรีนะครับ
เรียนเชิญนะครับเล่นกิจกรรมอย่างที่เห็นนะครับเล่นกิจกรรมปั๊บ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะ
อากาศเย็นเหมือนกันนะครับผม
แล้วรับปุ๋ย
ครับผม
มีปุ๋ยตัวอย่างมาแจกนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งยูเรียเล็กต้นนะครับ
สวัสดีครับ
16 20 0รองพื้นนกปากห่างครับ
เอาเชิญเลยครับทางนี้ครับต่อคิวมาเลยครับ
เล่น แล้วกิจกรรมเยอะ ร่วมเล่นได้เลยครับ มีปุ๋ยแจกรางวัลฟรีครับ
รายการนี้เราจะสำหรับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่หน่อยเนาะผ
โอเคครับอันนี้คือผู้จัดการของขุยนกปากหันนะครับ
ู้ใหญ่หน่อยกำนันใช่ไหมพี่
แล้วก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ
กำนันมีเยอะแล้วครับ
บริเวณงานนะครับ
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ครับผู้ช่วยผู้ช่วยก็ไม่ได้ครับ ช่วยก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เป็นผู้ใหญ่ ตรงไหนเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่
ในงานนะครับขั้นเวลานะครับช่วงขั้นเวลานะครับFC ของธีรพงษ์เตนาอุ้มผางนะครับก็ จะได้ ดูการละเล่นเครื่องดนตรีโบราณนะครับ ของชาวเขาปากยอนะครับโดยธีรพงษ์เตนานะครับ เป็นการขั้นเวลานะก่อนน้องอนันต์จะขึ้นนะครับ อันนี้นะครับได้ความสนับสนุนนะครับ จากชัยยาซาวนะครับเป็นเครื่องเสียงที่ดีที่สุดในอุ้มผางนะช่วงนี้เลยนะครับ สนับสนุนโดยเครื่องเสียงของชัยยาซาวนะครับเป็นเครื่องเสียงที่ดีที่สุดในอำเภออุ้มผางตอนนี้เลยนะครับ รับประกันเสียงนะครับโอเคหมดทุกอย่างเลยนะครับ
บัดนี้แม่ของฉันแม่ท่าน จะชั่วดี ก็ยังมีชื่อว่าแม่ แม่ นิรันดร์ ขอบคุณแดนเซอร์ตัวน้อยๆนะคะ
อันนี้เป็นเวทีนะครับที่น้องนันจะขึ้นร้องนะครับในช่วงเวลาต่อไปเนาะ โอเคครับพาชมในบรรยากาศในงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ผมขออนุญาตออกก่อนนะครับเดี๋ยว ถึงเวลาแล้วผมไลฟ์สดต่อไปนะครับฝากติดตามการไลฟ์สดด้วยนะครับผม
จากจิตนะ จะได้คิดเมื่อมีลูกลูกรัก